แพ้เขาแพ้
ชนะแล้ว
โอ้ยนิดเดียวเนาะ ถึงตีค้อนเนาะ
เย้
ค้อนที่ยังวะ
ขอบคุณ MVP ทุกคนนะคะ ขอบคุณเทพทุกคนนะคะ
ปลาคืน
ขอบคุณ MVP ลีน่าขอบคุณ
ปลาคืนยังไงอะ
MVP
โอ้
จุลศิษย์ขอบคุณ MVP นาวินนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะจูนา
ไงบ้าง
MVP ทุกคนนะคะ
ขอบคุณ
จายี
ขอบคุณ MVP ทุก
ขอบคุณ thank you นาวินขอบคุณนะคะขอบคุณ
คนเหมือนกัน จากไหนคือ MVP
MVP ทุกคนนะคะ <laughs> น่ารักมากเลยขอบคุณครับ
ขอบคุณ RBT ขอบคุณคุณจูนขอบคุณปัทมานะครับนี่
น่ารักจุงเลย
โอ้ขอบคุณดอกดอกอย่างก็ดอกอะไรนะเขาเรียกว่าดอกอะไรนะพี่ ดอกสีเหลืองๆโอ้
ดอกเดซี่ ดอกเดซี่ครับ
ขอบคุณดอกเดซี่ด้วยนะครับสองสามท่านขอบคุณทุกท่านเลย
ครับผมครับ
โอ้โอเคครับพี่คุณพี่ชื่ออะไร คุณพี่ชื่อจินเหมือนกันเหรอ
ชื่อจินครับ
แล้วก็เป็น FC จินด้วยเหรอ
เป็น FC ชาลีกามินแล้วก็จิน แล้วก็ถ้าหากว่าอยากจะให้เป็น FC ก็ได้นะครับ
โอ้ไม่เป็นไรเลยครับ ขอบคุณมากครับ แค่เรามาคุยกันก็ยินดีแล้วครับที่ไปติดตาม
<laughs> ไม่เป็น FC อยู่แล้วเป็น FC อยู่แล้ว ชอบคนหล่อๆไง ชอบมากเลยในห้องนี้ก็ชอบแต่คนหล่อๆนะใช่เปล่าลูกๆทุกคน
ชอบคนหล่อๆ มันกับแมน อันนี้มันก็เรื่องจริง
<laughs> จินรถแห่ <laughs> เดนบีหน่วยสอดแนม
ด้วยเปล่าก็คือ โอ้ โอเคครับเลยบอกกวนแล้วครับ
ครับผม
อันนี้คือรอบแห่งชัยชนะคืออะไร
อนุโมทนาสาธุน้ำในเด้อ
โอ้ครับได้ครับได้ครับเลย
ครับผมครับผมเดินทางปลอดภัยเด้อครับ
ครับสาธุครับสาธุ ครับไก่สีฮอดแล้วครับ
ครับผม
เหลืออีกประมาณ3 ชั่วโมง
ครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายขอบคุณหลายนะครับบ๊ายบายครับ
ครับสาธุขอจะบายบายครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับสวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับเอ้าสวัสดี
สวัสดีครับ อ้าว
เพิ่งข้างหน้า
โอเคแล้วมีอะไรครับพี่เอา โอเคครับสวัสดีครับ
โอ้ หัวเราะดังลั่นเลยทางนี้เน็ตค้างใช่ไหม เดินทาง
ไม่ได้ เอ้า กูบินแล้วบ่เฮ้ย เอ้า คอมเมนต์หายไปแล้ว เอ้า คอมเมนต์หายไปแล้วเพื่อน เอ้า เรียบร้อยป่ะ
ปัดซ้ายปัดขวา
ปัดขวา
ปัดขวาอีก ปัดซ้าย
ปัดขวาแต่ว่ามันจะเป็นแบบนี้ไงแต่อยู่ข้างล่างมันหายไปแล้วอ่ะทุกคน
เลื่อนขึ้น
เรียบร้อย เอาพื้นมาเนี่ย โอ้โห ทุกคนเรียกว่าไอ้กวิน ไอ้กวินบ่ล่ะเฮา ติดตามคุณบอบอเนาะเป็นเราสักลายพร้อมเด้มึงยานบ่
บ่
แต่บ่เอามันบ่
บ่ บ่มึง
อ้าว โอ้ตำรวจตำรวจ เดี๋ยวตำรวจเฮาตำรวจ ตำรวจเลย เอาตำรวจเลย ไอ้เข้มบ่น่ะ ตำรวจมา ตำรวจปฏิเสธว่ะ ตำรวจว่าใจ
เออพ่อเขามึงของแท้
เอาตำรวจ ยศใหญ่พร้อมเนี่ยน่ะว่างหัน เอาไปอีก
มอเตอร์ไซค์คันเก่าเขา
ปิดปิดเอาปิดปิดปะ ปิดปิดเป็นวะ
บัว
โอ้ตำรวจหญิงโอ้ อ้อมสาวอุดรสาวอุดร เจอสาวอุดรแล้วครับมาเหนียว
ใหญ่มันอันนี้ได้ครับคนอุดร
อันตรายเนี่ยเนาะ
ใช่
สาวอุดร อ้อมสาวอุดร บ่เข้ามา
เป็นไง
อินโนวี
อินยูเฮ
ติดตาม หายไปไหน ขอต่างชาติหน่อย ต่างชาติ มันไม่เจอสิทุกคนโอ้เจอฤาษีเอาฤาษีบ่ กดฤาษีไปเลย <laughs> ฤาษีไล TikTok เนาะ ต่างประเทศไม่มีเลยทุกคน
มึง follow อันนั้นยังชื่ออะไรนะ
ยาดม
เออยาดม
follow ไปแล้ว
เขาไม่ได้ on เหรอตอนนั้น
<laughs> นี่เอาสาวยาดมอีกแล้วปะ โอ้โหมึงเขียวพระออกมาให้
ก็ไม่ได้ญาติปานไหน
ก็มีพระมีเพออยู่
เออ
ไม่มีใครเข้ามาเลยอ่ะ
เดี๋ยวนะพูดคุยในนี้
เสีย คอมเมนต์ก็หายนะครับ PK PK ยาดมยาดมสาวจีน
ต้องเริ่มใหม่ไหม ต้องเริ่มใหม่
มาหากิตะ อันเลสาวเวียดนามยาดมตลกคุยอัน ผ้ากันไปใช้ยูโรผ้ากันไปอันอยุธยาครับอยุธยา <laughs> ป้าเจ้าคือรอแท้ PK 5เส้น ไผคือ5เส้นวะ รู้จักแต่ยาเส้น นอนเลยบ่
เอาสักคนเนี่ย
ไผก็ได้เอามาดู ต้องกดสุ่มแล้วครับทุกคนเพราะว่า ต้องขอบคุณของขวัญด้วยนะครับที่ส่งเข้ามาฮาน่า
เก่าเขาว่าไป
เกาหลีผมกดสุ่มไปแล้วอ่ะ PK อินทวา
โกโตโยต้ามางามแฮง
จะ PK ต่อไหม PK กับใครอ่ะผมยังเล่นไม่ค่อยเป็นเลยครับมันยังไม่เจอใครเลย
สาวแก้มแดง เขา
สุ่มดูค่ะสุ่มแล้วครับ
มีรถมาส่ง
สุ่มแล้ว เฮ้ยนี่เกาหลีเกาหลี
โฉมยงลืมซ้อนท้ายเรา เขามีรถมาอวด
เพื่อนเพื่อนมาแล้วมาแล้ว
เป็น
มาแล้ว
ตำรวจร้อยตรีมีดาว
มาแล้ว สวัสดีครับ
ค่ะ
ในร้อย
คนไทยปะครับเนี่ย
มาดมาดไม่เบา
오, 한국 분 같이 생기셨다.
ตัวเรามาด
เอา เฮ้ยมาเป่า
พอกัน
มาเป่ากับเพื่อนนะ
เกาหลีเหรอไอเป็นผู้น้อยไอเป็นผู้น้อย
안녕하세요
안녕하세요.
โอ้
เป็นคนที่ไหน เป็นคนที่ไหนครับ
Where are you? You Korea เหรอ
Yes.
Yes or I'm China.
아, China.
แต่เขาให้พูดภาษาจีนเนี่ยไม่ได้
啊，说的钱，你钱你钱钱来的啥？啊，就是钱，你这个就叫哪了？
아,
เมียนปากขนุย
슈퍼스타?
เมียนปากขนุย
슈퍼스타?
下选马西达哦，马西达去西得叫钱呢？
오, 우와, ขอบคุณค่ะ
เอ้าคือเขาพูดค่ะเขาพูดค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมไทยแลนด์ You speak ไทยได้ไหม
아, No, I'm Thailand speaking easy.
อี
จิ
จิ
นิดหน่อย
นิดหน่อย a little bit เหรอ
Okay. His name is
ใช่ไหมครับ
아, 유로아캠?
You look I can yes yes
유로아캠?
yes you know
슈퍼스타?
and you มาชิตาแปลว่าอร่อย
มาชิตาแปลว่าอร่อย
อร่อยเหรอครับ เขารู้ได้ไงวะ
<laughs>
แล้วwhat your name?
아, my name is 추하.
ชูตา
추하.
ชูฮา
Yes, yes, 자.
ชัวร์
อ๋อ Hi ชูฮา nice to meet you
I
ชูฮา
follow me, please.
มึงอย่าพูดเกาหลีสิฟังไม่รู้เรื่องอ่ะภาษาอังกฤษก็พอเดาๆได้อยู่เด้อซูฮาซูฮาโอ้ปวดหัวเลย
You handsome, handsome.
เอ้าคุย
Everyone, let us please, love,
My brother so very handsome
No.
man
handsome.
handsome and โอ้ยเขาชอบพี่ว่ะ
Oh no.
you beautiful
อุ๊ย
เอา
ไม่กล้าคุยเลยอ่ะ
ฮะ
อ้าว
you beauty ว้าวว้าว full
You handsome.
นั่นเห็นไหม
อ่า
อะไรอ่ะ
Him
พี่ต้องเปิดแอปแบบคุยเกาหลีกับเขาอ่ะ
army
พี่เออ
translate เหรอ
translate ไปว่าอะไรดีวะ
ผมชอบทานสลัดได้ไหม
ทานสลัดอ่ะ you ทานสลัดไหม
What? 태국 song.
ทานสลัดไหม
Thailand song.
จะคุยกันรู้เรื่องไหมชาตินี้เนี่ย
เมียนประเมียนประขนุยเมียนประขนุย
เมียงปลาคานุยเมียงประ
아, 어,
เมียนประขนุย
มันอ๋อแล้วมันก็โอเคเหมือนมันเข้าใจ <laughs> ซึ่งเราก็ยังไม่เข้าใจนะฮะอ่ะ you dancing I จะ watching you
Together dancing.
You dancing
아, together, together.
for me ได้ไหม You dancing ฮอหมกฮวกได้ไหม
아, hi, hi.
ฮอหมกฮวก ดวงเตอ you อ่ะเออเออโอเคเดี๋ยว I sing you dance โอเค
Okay.
ดวงตะเวนส่องแสงยังไงตั้งแต่เช้า อายละคืนฮอดเจ้าสู้เศร้าสู้แรง จากหัวเป็นเชียงใดอยากกินแต่ดอกไม้ เอามาต้มมาหมกมาสุเต้นซ้ำดีป่ะ โอ้ ได้การอยู
Everyone, tap
่
screen. 띵띵 땅 땅 땅.
เออ โอ้อยู่ แต่งอ่ะ you sing I dance
ติงตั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 งติงตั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 ง
เอ้ยเดี๋ยว อ๋อ อ่ะ จะไม่
ตังตึงกงตงต่อยติงติงติงตงตงตังติง
แต่ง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 
ตั้ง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 
แต่งแต่งแต่ง
ตั้งตั้งตั้ง
ตงติงตังตังต่อยติงติงติงตงตงต่อยตง
แต่ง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 
땅
ว่ามึงไม่เอาเนื้อเลย
땅.
ฮะ
Welcome. He is funny.
ใช่ไหม5 นาทีที่ผ่านมาเนี่ย เรายังคุยกันไม่รู้เรื่องเลย
เรื่องเนี่ยเขาเป็นคนเกาหลีเนี่ยเขาชื่อซูฮาซูฮา
Also, wow.
Is your name right ซูฮา
ถามเขาเขาอยู่จังหวัดอะไร
Nice.
เออ โพวินโพวินถามเข้าไป
You from Korea?
Yeah.
นี่มาแล้วลูกพี่กู
Yeah.
Oh, so
Nice to meet you.
nice to meet you too.
Good, good. 슈퍼스타. 오, 슈퍼스타. 영광입니 다.
โอ้เขาไม่ใช่บอกว่าปาชิตะเขาบอกว่าซูเปอร์สตาร์
ไม่เหรอ
เขาบอกว่าซูเปอร์สตาร์เขาไม่ได้บอกปาชิตะ
yeah เอาเครื่องแปลภาษาค่ะโอ้
Okay, see you.
bye bye
Bye bye.
see you girl.
See you.
See you bro.